หญิงสาวยากจนแต่งงานกับชายแก่หวังชีวิตที่ดีกว่า แต่เพียง1 เดือนหลังจากนั้นความลับในบ้านหลังนั้นถูกเปิดเผย เสียงกระซิบยามค่ำคืนความมืดในห้องใต้ดินและรูปถ่ายหญิงสาวที่เพิ่มขึ้นทีละใบ เรื่องราวนี้ไม่ใช่เพียงดราม่าครอบครัวแต่มันคือความลับที่ไม่มีใครอยากเชื่อ หญิงสาวคนหนึ่งชื่อมะลิ เธอเกิดในครอบครัวยากจนในหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขา บ้านของเธอเป็นเพียงกระท่อมไม้เก่าที่เสียงลมพัดลอดเข้ามาทุกคืน แสงไฟจากตะเกียงน้ำมันคือแสงเดียวที่ส่องสว่างยามค่ำ วันหนึ่งมีชายชรามาหาสู่ เขาชื่อสมบุญอายุ 70 ปี เขาเป็นคนมีฐานะมีที่ดินมีเงินทองมากมาย มะลิถูกครอบครัวกดดันให้แต่งงานกับเขา เพื่อแลกกับชีวิตที่ดีกว่า งานแต่งถูกจัดอย่างเรียบง่าย เสียงดนตรีพื้นบ้านดังคลอเบาๆ ผู้คนในหมู่บ้านต่างซุบซิบเบาๆ มะลิยิ้มแต่ในใจกลับรู้สึกหนาวเยือก ลมเย็นพัดเข้ามาจนขนแขนลุกซู่ หลังแต่งงานมะลิย้ายเข้าไปอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่ของสมบุญ ทุกอย่างในบ้านดูเงียบงันและวังเวง ผ้าม่านสีเทาหนักอึ้งปิดหน้าต่างทุกบาน กลิ่นอับของไม้เก่าและฝุ่นทำให้เธอรู้สึกคลื่นไส้เบาๆ พื้นไม้ส่งเสียงดังเอียดเมื่อเธอก้าวเดิน สมบุญยิ้มกับเธอบ่อยครั้ง แต่ในดวงตานั้นกลับมีแววแปลกประหลาด รอยยิ้มของเขาไม่เคยถึงดวงตา มะลิเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ยามค่ำคืนเสียงฝีเท้าดังขึ้นในโถงยาว เสียงเบาแต่ชัดเจนเหมือนมีคนเดินวนอยู่ข้างล่าง มะลิหลับตาแน่นกอดหมอนแนบอก หัวใจเต้นแรงจนเธอได้ยินเสียงตัวเอง คืนหนึ่งเธอลืมตาตื่นกลางดึก หน้าต่างถูกเปิดออกทั้งที่เธอล็อกไว้แน่น สายลมเย็นพัดผ้าม่านสะบัดแรง แสงจันทร์สาดเข้ามาเป็นลายเส้นบนพื้นไม้ เสียงลมหายใจเบาๆดังอยู่ใกล้เตียง กลิ่นน้ำมันเก่าผสมกลิ่นดินเปียกลอยมาแต่จมูก มะลิกลั้นหายใจพยายามนิ่งที่สุดเท่าที่ทำได้ เมื่อเธอค่อยๆหันหน้าไป เธอเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ข้างเตียง แสงจันทร์สะท้อนให้เห็นใบหน้าเหี่ยวย่นของสมบุญ ดวงตาของเขาเบิกกว้างและไร้แววชีวิต มะลิขยับถอยหลังอย่างช้าๆ เสียงเตียงดังเอียดเบาๆ สมบุญไม่ขยับเขายืนนิ่งราวกับรูปปั้น เช้าวันต่อมาสมบุญบอกกับเธอว่าเขาไม่ได้ขึ้นมาห้องเมื่อคืน เขานอนอยู่ชั้นล่างตลอดเวลา เสียงของเขานุ่มนวลแต่สายตาเธอสั่นไหว ความเย็นเริ่มแผ่กระจายไปทั่วบ้านในยามค่ำ เสียงเคาะประตูเบาๆดังทุกคืนตรงเวลาเดียวกัน มะลิเริ่มนับวัน เธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ในบ้านตลอดเวลา ห้องใต้ดินที่สมบุญห้ามไม่ให้เข้า ประตูไม้เก่าถูกล็อกแน่นด้วยกุญแจเหล็กหนา ยามเดินผ่านเธอรู้สึกเหมือนมีเสียงกระซิบลอดออกมา เสียงนั้นเบาราวลมหายใจ 1 เดือนผ่านไป คืนนั้นฝนตกหนัก ฟ้าผ่าดังสะเทือนทั่วหุบเขา มะลิตัดสินใจลงไปยังห้องใต้ดินด้วยมือสั่นเทา เธอถือไฟฉายเก่าไว้แน่น บันไดไม้เปียกชื้นจนลื่น ทุกก้าวที่ย่ำลงเสียงไม้ดังกรอบแกรบ กลิ่นเหม็นอับแรงขึ้นเรื่อยๆจนเธอแทบสำลัก เมื่อเธอส่องไฟไปข้างหน้า เธอเห็นบางอย่างบนผนังซีด ผ้าขาวเก่าๆถูกแขวนเรียงกันเป็นแถวยาว และมีรูปถ่ายใบเล็กติดอยู่ทุกผืน ใบหน้าของหญิงสาวมากมายปรากฏในรูปนั้น ทุกคนมีแววตาเหมือนกัน ว่างเปล่าเงียบงันและเยือกเย็น เสียงประตูห้องใต้ดินปิดดังปัง ไฟฉายในมือมะลิสั่นระริก เธอหันกลับไปทันที สมบุญยืนอยู่บนบันได รอยยิ้มของเขาช้าและเย็นชา แสงไฟจากด้านบนสะท้อนเงาของสมบุญทอดยาวลงมาตามบันได ร่างของเขาดูสูงใหญ่กว่าปกติ เงาสั่นไหวเหมือนกำลังเคลื่อนไหวเอง ลมหายใจของมะลิถี่และสั้น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก เธอไม่ควรมาเห็น เสียงของสมบุญดังแผ่วเบาแต่เยือกเย็น น้ำเสียงนั้นไม่เหมือนชายแก่ที่เธอรู้จัก มันชัดลึกและชวนให้ขนลุก มือของเขาค่อยๆลูบราวบันไดลงมาทีละขั้น มะลิถอยหลังชนผนังเย็นเฉียบ พื้นห้องใต้ดินชื้นแฉะจนรองเท้าเธอเปียก กลิ่นคาวโลหะผสมกลิ่นอับเก่ากัดจมูกจนแสบ เธอกลืนลมหายใจลงคออย่างยากลำบาก สมบุญหยุดอยู่ตรงปลายบันได ดวงตาเขาจ้องตรงมาที่เธอ ไม่มีแววความอบอุ่นเหมือนตอนที่แต่งงานกัน เหลือเพียงสายตาว่างเปล่าราวกับไม่ใช่มนุษย์ ผ้าขาวบนผนังเริ่มสั่นไหวเบาๆ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว เสียงนั้นคล้ายเสียงผู้หญิงหลายคน บางเสียงหัวเราะบางเสียงร้องไห้บางเสียงคร่ำครวญ มะลิยกมือขึ้นปิดหู แต่เสียงกลับดังทะลุเข้ามาในหัว อุณหภูมิในห้องลดลงรวดเร็ว ลมหายใจของเธอกลายเป็นไอขาวลอยออกมา สมบุญก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำมันเก่าแรงจนแสบจมูก มะลิถอยไปอีกจนแผ่นหลังแนบกับผนัง เธอเผลอยกไฟฉายขึ้นส่องหน้าเขา ดวงตาของสมบุญสะท้อนแสงเป็นสีเทาเข้ม ไม่มีประกายชีวิต รอยยิ้มบนใบหน้าเขากว้างขึ้นช้าๆ ที่นี่คือบ้านของพวกเขา เขาพูดเสียงต่ำ มะลิขนลุกซู่ไปทั้งตัว เท้าของเธอสั่นจนแทบยืนไม่ไหว เธอเหลือบมองรอบห้อง ใต้ผ้าขาวบางผืนมีเงาร่างเบื้องหลังเคลื่อนไหวเบาๆ เสียงฝนด้านบนดังรัวราวกับฟ้ากำลังคำราม ประตูห้องใต้ดินยังปิดสนิท ไม่มีทางหนีใดๆ สมบุญก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว1 เดือนเธออยู่ครบแล้ว เขากระซิบชิดหู เสียงนั้นเย็นจนชวนให้ผิวหนังชา มือเหี่ยวย่นของเขาเอื้อมมาจับข้อมือเธอแน่น เล็บของเขากดลึกลงบนผิว มะลิพยายามสะบัดออก แต่แรงของชายชรากลับแน่นราวกับเหล็ก แสงไฟฉายกระพริบทีๆผ้าขาวทั้งหมดบนผนังเริ่มไหวแรงขึ้น เสียงหัวเราะของผู้หญิงดังประสานกันรอบห้อง มะลิเริ่มรู้สึกถึงมือเย็นๆหลายคู่แตะตามไหล่และแขน ร่างเธอขยับไม่ได้ เธอรู้สึกเหมือนถูกโอบรัดจากสิ่งที่มองไม่เห็น แสงไฟฉันดับลงในพริบตา ห้องใต้ดินมืดสนิท เหลือเพียงเสียงฝีเท้าของสมบุญที่ก้าวเข้ามาช้าๆ และเสียงกระซิบที่ยิ่งดังขึ้นจนปิดหูไม่มิด มะลิยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางความมืด เสียงลมหายใจของเธอก้องสะท้อนในห้องแคบ กลิ่นชื้นรุนแรงขึ้นจนรู้สึกเหมือนกำลังจมอยู่ในบ่อดินเปียก อากาศหนักและเย็นจนเธอหายใจแทบไม่ออก เสียงฝีเท้าของสมบุญหยุดลงตรงหน้า เขาอยู่ใกล้มากจนเธอได้ยินเสียงหายใจช้าและลึก ปลายนิ้วที่เย็นเฉียบของเขาแตะเข้าที่แก้มของเธอ มะลิสะดุ้งตัวสั่นเหมือนถูกน้ำแข็งกดลงบนผิว เธอเป็นคนที่13เสียงเขากระซิบเบาและยาว ประโยคนั้นเหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน มะลิขยับริมฝีปากแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ลำคอแห้งผากราวกับเสียงทั้งหมดถูกกลืนหายไปกับความมืด ทันใดนั้นเสียงโซ่เหล็กกระทบพื้นดังก้อง จากมุมมืดด้านในสุดของห้อง โซ่เก่าขาดวิ่นถูกลากไปมาเหมือนมีคนดึง เสียงนั้นดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆจนสะเทือนพื้นไม้ ผ้าขาวบนผนังเริ่มหล่นลงทีละผืน ทุกครั้งที่หล่นจะมีเสียงกระซิบชัดเจนยิ่งขึ้น รูปถ่ายผู้หญิงแต่ละใบส่องแสงจางๆ แสงนั้นเต้นระยิบเหมือนเปลวไฟสั่น มือที่มองไม่เห็นแตะหลังมะลิ สัมผัสนั้นเย็นลึกทะลุลงถึงกระดูก ขนบนต้นคอเธอลุกตั้งชัน เธอพยายามหันกลับไปแต่ความมืดกลืนทุกอย่าง สมบุญหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่เสียงของคนแก่ แต่มันต่ำและก้องเหมือนมาจากหลายคนในเวลาเดียวกัน ทุกคนที่นี่ เคยยืนตรงที่เธอยืน มะลิพยายามจะตะโกน เสียงติดอยู่ในลำคอเหมือนมีมือมาบีบไว้ ดวงตาเริ่มพร่ามัว เธอเห็นเงาร่างหญิงสาวมากมายรายล้อมรอบตัว ร่างเหล่านั้นไม่มีใบหน้า แต่ผมยาวดำสนิทไหลปกลงมาถึงพื้น ผ้าขาวที่เคยคลุมผนังกลายเป็นชุดของพวกเธอ พวกเธอก้าวเข้ามาพร้อมกันอย่างเงียบงัน เสียงฝนข้างบนหยุดลงทันที บ้านทั้งหลังตกอยู่ในความเงียบผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงลมพัด ความมืดหนาแน่นเหมือนผ้าม่านปิดคลุมทุกทางออก มือของสมบุญบีบข้อมือมะลิแน่นขึ้น เธอรู้สึกได้ถึงเล็บยาวที่จิกทะลุผิว เลือดอุ่นไหลซึมออกมา เขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้จนลมหายใจเย็นกระทบแก้ม ถึงเวลาแล้วเขากระซิบชิดหู เสียงของเขากลายเป็นเสียงของหลายคนผสมกัน รอบตัวเริ่มมืดสนิทยิ่งกว่าเดิม ร่างหญิงสาวที่ไม่มีใบหน้าเริ่มยื่นมือออกมาพร้อมกัน ฝ่ามือเย็นเฉียบแต่ทั่วแขนและไหล่ของมะลิ เธอพยายามดิ้นแต่ร่างไม่ขยับ เหมือนถูกตรึงด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น เธอได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองดังรัวในหู แสงไฟหนึ่งดวงสว่างขึ้นตรงกลางห้องใต้ดิน แสงสีเหลืองซีดจับไปยังแท่นไม้เก่าผุ ตรงกลางมีรูปถ่ายอีกใบหนึ่งวางอยู่ ใบหน้าบนรูปนั้นคือเธอเอง รุ่งเช้าวันถัดมา หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเงียบสงัด ฝนหยุดตกท้องฟ้าปกคลุมด้วยหมอกขาวขุ่น กลิ่นดินเปียกลอยอิ่งอิ่งอยู่ทั่วบริเวณ ประตูคฤหาสน์ของสมบุญเปิดแง้มไว้ ไม่มีเสียงพูดไม่มีเสียงฝีเท้า เพียงเสียงลมพัดผ้าม่านเก่าเบาๆ ราวกับบ้านทั้งหลังไม่มีชีวิต ชาวบ้านบางคนที่เดินผ่านมาหยุดยืนมอง พวกเขาเห็นรองเท้าผู้หญิงคู่หนึ่งวางอยู่หน้าประตู เป็นคู่เดียวกับที่มะลิสวมในวันแต่งงาน แต่ไม่มีเธออยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ภายในบ้านยังคงเงียบงัน ห้องใต้ดินถูกปิดแน่นเหมือนเดิม ไม่มีใครกล้าเปิดมัน แม้จะมีเสียงคล้ายกระซิบแผ่วเบาดังลอดออกมาในยามค่ำ เวลาผ่านไปไม่กี่วัน รูปถ่ายหญิงสาวในบ้านของสมบุญเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งใบ เธอยืนอยู่ในรูปนั้น ใบหน้าเรียบเฉยเหมือนหญิงสาวคนก่อนๆ สมบุญนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ตัวเดิม รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าเหี่ยวย่น แสงจากหน้าต่างสาดกระทบผนังห้อง ภาพหญิงสาวทุกคนในรูปเหมือนมีแววตาจ้องมองตอบ ค่ำคืนกลับมาอีกครั้ง เสียงฝีเท้าปริศนาดังขึ้นในโถงบ้าน เสียงกระซิบแผ่วเบาเคลื่อนไปรอบห้องใต้ดิน สายลมเย็นพัดเข้ามาเหมือนคืนแรกที่มะลิก้าวเข้ามาในที่แห่งนี้ และนับแต่นั้น ชื่อของมะลิกลายเป็นเพียงเรื่องเล่าที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยเสียงดัง เธอกลายเป็นหนึ่งในเงาของบ้านหลังนั้น ที่ยังคงเฝ้ารอใครสักคนคนต่อไป